สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กินของคาวเสร็จแล้วก็มากินผลไม้กันต่อเนาะพบกับช่องไทบ้าน บันเทิงโชว์วันนี้โชว์อะไรคะกินลิ้นจี่ดูซิได้ของฝากจากเชียงใหม่ ลิ้นจี่สดๆลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะ ลิ้นจี่จักรพรรดิ สดๆเลยดูสิ เนี่ยมดมดก็ยังตามมาเพราะเดี๋ยวนี้แบบการเดินทางมันสะดวกเนาะจาก เชียงใหม่มาศรีเกษ เขาก็แต่งงานกันข้ามจังหวัดนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม โอ้ฮักก็เลยลาบปากดูสิ ของฝากของตอนบักลิ้นจี่หน่วยบักย้ายหนึ่ง โอ้ยอดใจบ่ได้เบิง วันไหนได้กินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเดี๋ยวจะมาละไล่ให้เบิงน้ำเด้อค่ะ มาอวดกันกิน เนี่ยหน่วยบักย้ายหนึ่งล่ะ โอ้ย ดูสิ <laughs> เนาะ หวานได้ สิบอกให้ มันเป็นของปลอมนะคะ ไม่ใช่บักแงวนะคะ ไม่ใช่บักไฟบักหยังที่เขาว่าเด้อ อย่าลืมนะว่าการขนส่งการเดินทางสมัยนี้มันทั่วถึงกันแล้วค่ะ ไปไงมาไง รถไผรถมันเข้าสวนไปเลยอะไรอีกอย่างเขาแต่งงานกันข้ามจังหวัด วัฒนธรรมเราก็ต้อง ประสานกันใช่ไหมคะการไปมามันก็นี้ อืม อืม อร่อยท่านผู้ชมดูสิ มันร่อนดีนะ มันร่อนมันร่อน มันร่อนบอกมันบติดเม็ดนี่ คิดถึง กินแล้วคิดถึงกาดวโรรสเนาะไปเชียงใหม่นะ เนี่ยไปนั่งกินขนมจีนใต้แสงเทียนที่กาดวโรรส โอ้ยกินบักลินจีแล้วคิดถึงเชียงใหม่ คิดถึงแม่น้ำปิงคิดถึงสะพานนวรัตน์ มีโอกาสต้องได้ไปนะเนี่ยปีใหม่เนี่ยต้องได้ไปต้องได้ไปจองตั๋วไว้เนาะจองตั๋วจองทริป อืม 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 คิดถึงกาดวโรรสเลยเห็นเขากวางขายเต็มเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆพวงมาลัยด้วยอย่างเงี้ย พวงมาลัยน้ำดอกไม้น้ำ ผลไม้อย่างเงี้ยเนาะหมุย อะโวคาโด ลูกพลัมอย่างเงี้ย <laughs> จากเขาเขามาขายอ่ะ สี สีท่านผู้ชมไม่ใช่บักเงาะนะเนี่ยลิ้นจี่จักรพรรดิ สดๆหอมๆ อืม อืม กินผลไม้ไทยๆบ้านเรา ช่วยกันซื้อเศรษฐกิจมันก็จะได้หมุนไปเนาะชิมแชทแชร์อย่าลืมนะคะช็อปชิมแชทแชร์ เที่ยวไทยไม่ตกยุคอย่าลืมเที่ยวไทยไม่ตกยุคเที่ยวไทยเท่นะคะ Amazing Thailand ต้องไปเที่ยวเมืองไทย แล้วคุณจะรักแล้วคุณจะหลงไหลค่ะในความเป็นไทยเนาะคนไทยไปเที่ยวด้วยกันก็ยังหลงมนต์เสน่ห์ของคนพื้นถิ่นเลย แต่ก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะที่ไปนะ <laughs> อืม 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 มันร่อนนะคะ มามากินด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สดๆดูซิยังเขียวๆอยู่เลยเนี่ยพอดีเขาเอาลงจากรถนะ ก็เลยโอ้โห ลาบปากค่อยเลย เห็นมีบักงอนั่นแต่บักงอมันก็มีหลายเนาะทั่วไปศรีเกตก็มีบักงอ องุ่นศรีสะเกษอีกไรองุ่นเบิ่มเลย มีโอกาสต้องได้ไป อืม ไรองุ่นคือไรองุ่นเด้อศรีเกษ ไปตีความนะคะว่าเป็นบักผีบัก บักผีพวนบักโกอีโกยว่าสัน ไม่ใช่นะ รู้จักบอบักอีโกย <laughs> มันจะลักษณะเหมือนกับ บักองุ่นแต่นี่มันคือบักองุ่นจริงๆปลูกศรีสะเกษขึ้น บักสตอศรีสะเกษก็เหมือนกันปลูกขึ้นฝากยาว ใหญ่ตรงลูกตรง บางคนทำนั้นเป็นไปบ่ได้ดอกศรีเกษปลูกบ่คืนดอกแห้งแล้งเพิ่นว่า ภาคเกษตรยากเพิ่นว่า มาเบิ่งเองเด้อ อร่อยแหม เนี่ย คิดถึงกัดวรรณรสจริงๆนะกัดวโรรสจริงนะ คิดถึงแหนมเนาะ <laughs> แหนมแคบหมู แคบหมูไรมันเงี้ยคิดถึงดอยสุเทพ ขออนุญาตนะคะ ชงกาแฟดำค่ะ ชงเองก็ได้เนี่ยกาแฟดำ ก็ชงกาแฟดำแล้วก็ใส่น้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลทรายนะหญ้าหวานค่ะ ขณะรอลูกค้าเราก็มาไลฟ์สดได้นะเนี่ย ไม่รู้สิ ยิ่งทำยิ่งสนุกเนาะ YouTube เนี่ย แต่ก่อนผมก็คิดหลายหลายต้องเตรียมนั่นเตรียมนี่ เอ๊ะเราจะไปคิดเยอะเพื่ออะไร ชงกาแฟดำ ท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย เตรียมกาแฟดำมากินอีกนี่แก้วหนึ่ง หอมหอม บ่ได้บ่ได้ใส่น้ำผึ้ง อยากให้เพื่อนใน Facebook เห็นด้วย กินลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินอะไรก็อวดเขาหมดค่ะว่า สวัสดีค่ะ <laughs> คนอื่นเขากินจนเขาขี่ออกเนาะ ขอโทษนะคะ ก็บางคนกินแล้วไม่ให้คนอื่นดูไง หาว่าอวดอวดเนาะ ไอ้แค่นี้ นี่ กินลิ้นจี่ค่ะท่านผู้ชม ลิ้นจี่ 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 น่ะมาเด้อ กินลิ้นจี่ ไม่ อ่อนซ่อนหลายอ่ะ มันขี่รถมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ท่านผู้ชม ดูสิ มาถึงห้วยทับทันศรีสะเกษนะ จะกิโลจะว่า โอ้ก็ตื่นเต้นเลยนี่ ไม่เคยไปเห็นสวนมาไหน แต่สวนลำไยศรีสะเกษก็มีนะ ไปเห็นมาแล้ว แต่สวนลิ้นจี่ศรีสะเกษยังไม่มีเนาะ ใครอยู่ดูอยู่เนาะ ทักทายกันได้นะคะ กินลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่จักรพรรดิ จากเชียงใหม่ เนี่ยเพิ่งมาถึงศรีสะเกษสดๆเลย ลงจากรถปั๊บเสร็จข่อยเลย เดี๋ยวนี้เขาแต่งงานกันข้ามจังหวัดเนาะ การเดินทางสะดวก มันก็ไปมาหาสู่กัน ยังว่าแหละ นี่ขนาดว่ารถไฟทางคู่ยังไม่เสร็จ รถไฟความเร็วสูงยังไม่เสร็จเลยนี่ยังไปมาหากันไงกุ๊บบ้านข่อยไปกรุงเทพเดี๋ยวนี้แบบว่า เหมือนฝันน่ะอ้าวอาทิตย์ที่ฉันเจอแกอยู่บ้านอยู่เลยนะ แป๊บเดียวเอาเจอกันอีกแล้วแต่ก่อนหนึ่งปีเจอกันทีอย่างเงี้ย หกเดือน เจ็บไข้ได้ป่วยใกล้ตายอย่างเงี้ยญาติใกล้ตายค่อยมาเจอกันอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนี้โบเมนเด้อ โอ้โห ไม่ยกมือไหว้แล้ว มันมันแป๊บเดียวเจอกัน อืม ร่อนเมล็ดร่อนร่อนเมล็ดผู้ใดเบิงอยู่นี่ค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคนไหนดู ทักทายกันได้นะคะเซโลไดเดอร์ บกัดดอกค่ะ ฉีดยาแล้วนะคะ <laughs> สี หอมน่ะสวัสดีค่ะใครดูอยู่คะ แนะนำตัวทักทายกันได้นะคะ ลิ้นจี่จักรพรรดิจากเชียงใหม่สดๆค่ะ อืม อย่าเข้าใจว่าเป็นบักแงวนะ นี่ลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ หญิงอีท เนี่ยลิ้นจี่จักรพรรดิที่บ้านห้วยยางเขาเอามาลง เขามาจากเชียงใหม่เนี่ยเขาแต่งงานกันทางนู้นเขาเอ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 ามาขายกันน่ะดูสิ ไม่ใช่ว่าใส่ลังใส่อะไรมาเลยค่ะท้ายรถนะคะ <laughs> ก็เด็ดออกจากสวนต้นสดๆเลย มาเด้อ ติดข้อแน่คุณอาตายแล้วนี่เกแช่งฉันหรอ หืมระวังอยู่วันก่อนเราก็ก้างคาคอนะคะไหลสดน่ะ ก้างมาไกลน้องอุ้ยสมมาเจ้า ผีบ้านผีเฮือน เขาบอกว่ากินไม่ให้พูดจะได้ผัวแก่แต่กูก็แก่ก่อนแล้วนะเนี่ยยังหาผัวไม่ได้เลยไม่มีใครเอา ที่เขาก็บอกก็ไปเอาเมียสิเพิ่นว่าบายผ่าพา อืม มานี่ บักหลายหนึ่ง สดๆเลยคุณนายเอ้ย บ่เหี่ยวบ่หยังนี่ตรงดีๆได้นี่เบิ่งแน่ ท่านผู้ชม บ่แม่นบักแง้วบ้านข่อยได้นี่มันคือลิ้นจี่จักรพรรดิย้ำนะคะลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะ ไลฟ์สดทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบกดถูกใจไลค์กดแชร์ช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ให้ค่อยด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆเอ้ย รักน้อยๆรักนานๆนะคะ ไม่ค่อยมีสาระดอกกินเพลินๆเนาะ กินลิ้นจี่แล้วคิดถึงอะไรเขามา อ๋อคิดถึงกาดวโรรสไปเดินเที่ยวเชียงใหม่อย่างเงี้ยคิดถึง ขนมจีนข้าวปุ้นนั่งใต้แสงเทียนเนาะข้าวปุ้นนั่งใต้แสงเทียนที่กาดวโรรสแล้วก็ดอกไม้สวยๆเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรอบเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอลนั่นแอลนี้คิดถึงดอยสุเทพแค่ลิ้นจี่นะ มันทำให้ได้คิดถึงตั้งเยอะนะ คิดถึงสะพานนวรัตน์คิดถึงแม่น้ำปิง คิดถึงอะไรอีกคะ แคบหมูนะแคบหมูไร้ไร้มัน น้ำพริกหนุ่ม แล้วพวกเจ้าล่ะกินลิ้นจี่คิดถึงอะไรคะ ห้ามบอกว่าคิดถึงลูกถึงผัวถึงอะไรนะ โอ้โอ้โอ้ยนี่ดูสิ เนี่ย ใบยังสดสดอยู่เลยค่ะ เห็นบอแมนใบเหี่ยวได้นี่ เขาเก็บปั๊บเขาขี่รถมาสีเกตเลยว่าสั่น คิดถึงเมียหลายก็ขี่มาเลยว่าสั่น ดูสิคุณท่านผู้ชม อืม มันใหญ่ได้นี่ นี่ช้อนชามันใหญ่ได้นี่ มันใหญ่ได้ค่ะ อันนี้ไม่กินหรอกเอาไว้อวดลูกค้าเนี่ยเวลาลูกค้ามาทำผมแล้วก็ เออมีลิ้นจี่บริการนะคะซิมได้นะคะสินะ เอาไว้ตอนลูกค้าในร้านตอนนี้ก็ก็คือนั่งว่างๆอยู่แล้วก็มาไลฟ์ เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเนาะจะได้บ่เหงา ไอซียูเดิมๆเรามีอะไรดีแล้วก็ช่วย ชิมแชทแชร์เนาะชอบชิมแชทแชร์มีอะไรก็มาแชร์ให้กันดูเงี้ยเพราะทุกอย่างมันมันมันไร้พรมแดนนะนะคะทุกวันนี้เนาะทุกอย่างไร้พรมแดน นี่ อุ้ยคุณผู้ชม มากินด้วยกัน ถ้าค่อยกินหมดนี่เขาก็ว่าค่อยเป็นเป้าเป็นปอบแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งเพิ่งกินอันนั้นน่ะ กินไก่เนาะข้าวเหนียวไก่ย่างอ่ะ นี่เราก็ปอกอย่างเงี้ย บ่ต้องย่านมือด้ำบ่ต้องย่านเล็บ ด้ำเด้อกินไปเลยค่ะ อืม อืม แซ่บนัวยั่วๆค่ะ ข่อยก็ว่าข่อยลงอีหยังข่อยลงใส่ตุ่มหูได้นี่ อย่าลืมนะคะ เครื่องเงินตุ้มหูเนี่ยแถวบ้าน อีสานใต้เนาะ ที่อำเภอขวาวสินรินทร์สุรินทร์ อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เขาจะทุบ เห็นไหมเครื่องเงิน เป็นลวดลายอย่างเงี้ยนะคะ หาซื้อได้นะ ไปหาเช็ดแชะ หาข้อมูลในเน็ตเองนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็มีสั่งซื้อออนไลน์หรือจะขี่รถไปเองก็ได้นะคะ เขาก็ไปออกงานกันที่เมืองทองธานีเยอะนะคะ แต่จะได้ราคาพิเศษก็ต้องมาที่ ที่เขาทำเลยเนาะ เจ้าไร่ไหนแบบใด ต้องมาหาเองเนาะ ที่เขาบอกแหละ ของดี ช้างเผือกก็อยู่ในป่าลึกนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม กินแล้ว อืม อืม หน่วยใหญ่คักว่าซั่น แม่นค่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่ นี่ ป๊าด นี่ก็ไข่หำว่าซั่น <laughs> ก็ว่าไป ใช่ เนี่ยแมงวันตัวนี้มันหอมไหม มันก็เลยมากินเนาะ แมงวัน แมงวันนะคะ มันหอมไง อุ๊ย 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 นี่ สงสัยมันอยากออกอันนี้ด้วยนะคะนี่ แมงวันตัวนี้เข้ามาได้ไงเนี่ย มันอยากออกไลฟ์สด อืม อืม นี่ก็จะ ขอจบคลิปการกินลิ้นจี่จักรพรรดิไว้เพียงแค่นี้เนาะ เออ ท่านผู้ชม คอยติดตามช่องไทบ้านบันเทิง คอยติดตามช่องไทบ้านบันเทิง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ แล้วค่อยก็จะตบท้ายด้วยกาแฟดำเขาบอกเนี่ย กินครบเซตเลยนะเนี่ย แล้วก็ตามด้วยกาแฟดำ อืม แค่นี้ก็ทำงานได้ทั้งวันแล้ว สวัสดีค่ะ